อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ พบกับรายการคำสอนนบี สาม นาทีก่อนนอน บาย KruRoh วันนี้ก็อยู่ใน อี พี ที่ สาม แล้วนะคะ เป็นรายการที่จะส่งทุกคนเข้านอนด้วยกับสิ่งดีๆ ด้วยกับคำสอนของบรรดานบีของเรานะคะ คืนนี้ KruRoh ขอนำเสนอคำสอนที่ว่า อิตตะกิลละฮ์ ไฮซุมากุนตะ วะอัสบิอิสซัยยิอะตันฮะซะนะตะตัมฮุนะ วะคอลิกินนัสบิคุลุกินฮะซัน ซึ่งมีความหมายว่าท่านจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใด จงติดตามความชั่วด้วยกับการทำดี และจงคบหาผู้คนด้วยมารยาทที่ดีงาม พี่น้องคะ คำสอนนี้มีอยู่สามส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงย้ำให้เราเนี่ยมีความยำเกรงไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใด ซึ่งสอดคล้องกับหลักหลักการสำคัญหนึ่งในสามของศาสนาอิสลามของเรานะคะ นั่นก็คือหลักของอันอิห์ซานนั่นเองอันตะบุดัลลอฮะกะอันนะกะตะรอฮู ฟะอิลลัมตะกุนตะรอฮู ฟะอินนะฮูยะรอกะ จงทำความดีเหมือนกับว่าเราเห็นอัลลอฮ์ ถึงแม้เราจะไม่เห็นพระองค์ แต่พระองค์ทรงเห็นเราอยู่เสมอนะคะ อันนี้ก็คือคุณลักษณะหรือว่า อ่า ลักษณะนะคะของความยำเกรงนั่นเองนะคะ ในที่ที่ว่าไม่มีมนุษย์คนใดเห็นเราเลยนะคะ ไม่มีใครเห็นเลย ไม่มีกล้องวงจรปิดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ผู้ที่มีความยำเกรงเนี่ยเขาก็จะไม่ทำในในสิ่งที่ไม่ดีไม่เหมาะสมนะคะ เพราะว่า มีความยำเกรงหมายถึงว่ารู้ว่าอัลลอฮ์เนี่ยทรงมองอยู่ทรงเห็นเราอยู่เสมอนะคะ และพระองค์เนี่ยจะจงจะทรงจดการกระทำไม่ดีของเราบันทึกเอาไว้นะคะ และเช่นเดียวกันนะคะ ถึงแม้จะไม่มีใครเห็นมนุษย์คนไหนเห็นไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มีการถ่ายวิดีโอเนี่ย ถ้าเราจะทำในสิ่งที่ดีๆ เราคิดว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดี เราก็ทำนะคะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องว่ามีคนเห็นหรือได้รับผลตอบแทนจากมนุษย์นะคะ เพราะเราก็เชื่อเหมือนกันนะคะ ว่าอัลลอฮ์เนี่ยทรงเห็นเราอยู่เสมอ และพระองค์จะทรงจดผลบุญให้กับเราอย่างแน่นอนนะคะ แล้วพี่น้องคะ ดังที่อายะห์อัลกุรอานบอกว่า ฟะมัยยะมัลมิสกอลซะรอตินคอยรอยยะรอ วะมัยยะมัลมิสกอลซะรอตินชัรรอยยะรอ ไม่ว่าจะเป็นความดีหรือว่าความชั่วแม้เพียงเท่าผงธุลี เราก็จะได้เห็นมันนะคะ ในวันกิยามะห์ในวันแห่งการสอบสวนตอบแทน เราจะได้เห็นทุกๆสิ่งที่เรากระทำไปนะคะ ทั้งความดีและก็ความชั่วนะคะ และที่สำคัญนะคะพี่น้อง อัลลอฮ์เนี่ยไม่ทรงตัดสินบ่าวของพระองค์ด้วยกับรูปร่างหน้าตา หรือว่าฐานะความร่ำรวยหรืออำนาจ หรือว่าเชื้อชาติภาษาใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่พระองค์เนี่ยทรงตัดสินบ่าวของพระองค์ด้วยกับหัวใจที่มีความยำเกรง ผู้ที่สูงส่ง ผู้ที่ดีเลิศนะที่พระองค์ก็คือผู้ที่มีความยำเกรงนะคะ พระองค์ทรงสัญญาเอาไว้ในอัลกุรอานว่าบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงนั้นจะได้รับการอภัยโทษและรางวัลอันยิ่งใหญ่นะคะ ในส่วนที่สองของคำสอนนี้นะคะ ก็คือท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเราว่าจงติดตามความชั่วด้วยกับการทำความดี พี่น้องคะชีวิตของเราก็เหมือนกับจานค่ะ ที่ใช้แล้วก็ต้องล้างให้สะอาด เสื้อผ้าที่ใช้แล้วสกปรกก็ต้องซักให้สะอาด คนเรานะคะก็ย่อมจะมีการทำผิดพลาดไปบ้างนะคะ เราก็ต้องตอบัตตนนะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นหลังจากนั้นเราก็ทำในสิ่งที่ดีๆตามหลังไปนะคะ และส่วนสุดท้ายก็คือจงปฏิสัมพันธ์กับผู้คนคบหาผู้คนด้วยกับมารยาทที่ดีงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของความคิด ไม่คิดลบกับผู้อื่น ไม่คิดกับผู้อื่นในแง่ร้ายนะคะ แล้วก็พูดจาดี แล้วก็การกระทำที่ดีๆนะคะ ต่อผู้อื่นด้วยนะคะ มาชาอัลลอฮ์นะคะ พี่น้อง ถ้าเราเนี่ยได้นำคำสอนที่ดีๆเหล่านี้ไปปฏิบัติ เราก็จะเป็นคนที่ดีมากๆคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ อินชาอัลลอฮ์ คืนนี้นะคะ KruRohขอให้ทุกคนหลับสบาย ร่างกายได้พักผ่อน ตื่นนอนอย่างสดใส พร้อมที่จะใช้ชีวิตในวันต่อไปอย่างมีพลัง อย่าลืมแปรงฟัน อ่านดุอา และรำลึกถึงอัลลอฮ์ก่อนนอนนะคะ วะบิลลาฮิตอฟิก วัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์